ความล่าช้าคือความอยุติธรรม คดีทุจริตต่อบ้านเมืองเกือบทุกคดีที่ผ่านมา จะใช้ระยะเวลายาวนานมาก 5 ปี 10 ปี 15 ปีก็ยังมีครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ระวีมาศฉมาดล สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังธรรมใหม่ ความล่าช้าในการจัดการการทุจริตต่อบ้านเมือง เหมือนกับเป็นการสนับสนุนการทุจริตต่อบ้านเมืองครับ ครับพี่น้องครับวันนี้เป็นข่าวดีที่ประชุมร่วมรัฐสภาได้ลงมติรับหลักการนะครับพรบกำหนดระยะเวลาดำเนินงานในระบบกระบวนการยุติธรรม ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้เสนอได้ผ่านวาระหนึ่งแล้ว และมีการตั้งกรรมาธิการจากสสและสวร่วมกันจำนวน 35 ท่าน ที่จะดำเนินการในวาระ2นะครับในการพิจารณาพรบนี้ว่าควรจะเป็นยังไงมีรายละเอียดยังไงแก้ไขอะไรอย่างไรบ้าง ระยะเวลาในการดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันมีปัญหามากครับ การปรับปรุงครั้งนี้จะเป็นการปรับปรุงทั้งระบบนะครับพี่น้องครับทั้งระบบไม่ว่าคดีเรื่องอะไรทุจริตส่วนตัวฟ้องร้องอะไรกันทั้งระบบครับจะถูกปรับปรุง โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพรบนี้ที่ต้องมีการปรับปรุงนะครับ จะมีอยู่ 10 หน่วยงานนะครับ ประกอบด้วย 1 กระทรวงมหาดไทย 2 กระทรวงยุติธรรม 3 กรมพระธรรมนูญ 4 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ 5 สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน 6 สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ 7 คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ 8 ศาล 9 องค์กรอัยการ 10 หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมอื่นๆที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา เห็นไหมครับว่าพรบนี้จะครอบคลุมเกือบทุกหน่วยงานในประเทศไทยหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำให้พรบนี้ผ่านออกมาได้อย่างดีที่สุด จะส่งผลต่อรูปคดีทุกประเภทในประเทศไทยนะครับ แล้วมีที่มาตรา 6 นะฮะกำหนดว่าต้องให้หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมตามมาตรา 5 คือทั้ง 10 หน่วยงานที่พูดมากำหนดระยะเวลาแล้วเสร็จเท่าที่จะสามารถกระทำได้ในการพิจารณาเรื่องในขั้นตอนต่างๆของการดำเนินงานทั้งหมดครับ นี่คือจุดสำคัญ แม้ว่าจะมีแค่ 12 มาตราแต่ว่ามันจะเป็นจุดสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงระบบยุติธรรมไทยในเรื่องระยะเวลา แต่สำหรับจุดสำคัญสำหรับพรรคพลังธรรม เราพบว่าความล่าช้าในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยกรณีการทุจริต ของประเทศเนี่ยนะครับ มันมาทุกขั้นตอนครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการตั้งเรื่อง ขั้นตอนการสอบสวนของตำรวจ ขั้นตอนการ พิจารณาของอัยการ ขั้นตอนการส่งศาล การ ตัดสินของศาล มันหลายขั้นตอนมากครับ แต่ทุกขั้นตอนล้วนแต่ช้าหมด ดังนั้นจุดยืนของผมของพรรคพลังธรรมใหม่ ที่เราเข้ามาเป็นกรรมาธิการวิสามัญในเรื่องนี้ เป้าหมายหลักของเราอยู่ที่ การดำเนินการระยะเวลาของคดีทุจริตต่อบ้านเมืองครับ ท่านผู้ชมทุกคนคงทราบนะครับ ปัจจุบันนี้เรื่องที่คาอยู่ในปปช.นี่เป็น 2-3 หมื่นเรื่องครับ แต่ละเรื่อง 3 ปี 5 ปียังไม่ได้รับการพิจารณา การร้องเรียนการทุจริตในหน่วยงานภาครัฐ ขนาดร้องเรียนเสร็จแล้วปปช.รับเรื่องนะครับ 3 ปีแล้วยังไม่ทำอะไรเลยครับ 5 ปีแล้วยังไม่ทำอะไรเลย แล้วการทุจริตต่อบ้านเมือง มันก็ยังเต็มไปหมด อะไรจะเกิดขึ้นครับพี่น้อง ถ้าขบวนการการทุจริตต่อบ้านเมือง การดำเนินคดี สมมติว่าเราสามารถตกลงกันได้นะครับว่า คดีทุจริตต่อบ้านเมืองต่อไปถ้าเป็นคดีใหม่ ไม่ว่าขั้นตอนการสอบสวน ขั้นตอน อัยการ ขั้นตอนศาล จนตัดสินทั้งหมด ตัดสินโดยศาลฎีกา คดีทุจริต ไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองครับ รวมข้าราชการด้วย ข้อที่2 คดีพวกนี้ถ้าเป็นคดีใหม่ ต้องตัดสินให้เสร็จภายใน1 ปี คดีเหล่านี้ไม่ต้องอนุมัติให้มีการอุทธรณ์ฎีกา ใช้เป็นศาลฎีกาเลยครับ ถ้าอย่างนี้ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่าน ก็จะเห็นภาพเลยครับว่าการทุจริตต่อประเทศจะลดลงอย่างรวดเร็ว ข้อต่อไปนะครับ จะต้องมีการออก ส่วนหนึ่งเฉพาะ ให้ องค์กรต่างๆหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องสามารถจัดจ้างคนเป็นระบบ OT ขึ้นมา เช่นปปช.นะครับ คดีอยู่ค้างอยู่ 2-3 หมื่นคดีเนี่ย ทำยังไงจะให้คดีที่ค้างทั้งหมดนี้เสร็จสิ้นภายในเวลาปีหรือปีครึ่งครับ เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ขึ้นอีก 1,000 คน 2,000 คน ก็ จัดการเลยครับ จัดจ้างเลย อย่างนี้นะครับ ประเทศถึงจะเห็นว่า อนาคตของประเทศไทยการทุจริตคอร์รัปชันถึงจะลดลงครับ นี่คือ ความมุ่งมั่นความตั้งใจของพรรคพลังธรรมใหม่ที่จะไปเสนอในกรรมาธิการ ส่วนจะออกมาในรูปใด เราจะรายงานให้กับพี่น้องได้รับทราบทุก 1-2 สัปดาห์ในความคืบหน้าที่เราจะเข้าไปร่วมกันทำในเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับ